สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่ง บทความเปลี่ยนชีวิตที่จะเปลี่ยนวิธีคิดคุณ เขียนโดย บรีแอนนา วีส นะคะ แปลโดยธนภัทรสนธิรักษ์ค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ วีเลิร์นค่ะ หนังสือที่รวบรวม หนึ่งร้อยหนึ่ง บทความที่เรียบง่ายนะคะ เล่มนี้ต้องบอกเลยว่าลุ่มลึกทรงพลังจนเรียกได้ว่าสามารถสั่นสะเทือนวิธีคิดและวิธีการมองโลกของเราไปโดยสิ้นเชิงค่ะ ก็เป็นผลงานอีกเล่มหนึ่งของนักเขียนขายดีระดับโลกนะคะ ที่เธอเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแค่รู้วิธีคิดเท่านั้นเองค่ะและวิธีคิดแบบไหนถึงจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้บ้าง เรามาดูกันค่ะ ข้อแรกค่ะหนึ่งในพฤติกรรมระดับจิตใต้สำนึกที่ขัดขวางไม่ให้เรามีชีวิตอย่างที่ต้องการก็คือการคิดว่าปัญหาคืออุปสรรค ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันคือหนทางที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการค่ะ ข้อที่สอง คนจัดการอารมณ์เก่งจะไม่ยอมให้ปัจจัยภายนอกมากำหนดความคิดของตัวเองค่ะ ข้อที่สาม สัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังมีชีวิตที่ไปได้สวยและทำได้ดีก็คือการที่เรามีงานทำ มีเวลาทำสิ่งที่ชอบ แม้สิ่งที่ชอบเนี่ยจะหมายถึงการนั่งดู Netflix บนโซฟาในขณะที่โทรสั่งอาหารมื้อเย็นซึ่งเป็นพิซซ่านะคะ ข้อที่สี่ค่ะ อคติทางความคิดที่กำลังจะส่งผลต่อชีวิตของเราก็คือการเชื่อว่าคนอื่นเป็นเหมือนเรา การสนใจสิ่งที่เป็นเชิงลบมากกว่าเชิงบวก การยึดติดกับข้อมูลเก่าๆ และการหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง สิ่งเหล่านี้แหละนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเนี่ยออกไปในทางลบค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ สิ่งที่คนจิตใจเข้มแข็งเขาจะไม่ทำกัน ก็คือการพิสูจน์พลังอำนาจของตัวเอง การหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด การมองหาข้อบกพร่องของคนอื่นเพื่อทำลายความแข็งแกร่งของพวกเขาและการตั้งข้อสรุปจากประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ ข้อที่หก คนที่เห็นคุณค่าในตัวเองจะดำเนินชีวิตอย่างรู้ตัว ยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น รับผิดชอบตัวเอง แสดงจุดยืนของตัวเอง ดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และยึดมั่นในมาตรฐานด้านจริยธรรมค่ะ ข้อที่เจ็ด วิธีดีท็อกซ์จิตใจของตัวเองโดยไม่ต้องตัดขาดจากโลกอินเทอร์เน็ตก็คือการออกไปท่องเที่ยวการคิดหาวิธีที่แท้จริงในการแก้ปัญหาทางอารมณ์ การขับรถเล่นไกล แล้วปล่อยให้ตัวเองหลงทางนะคะ เก๋มากค่ะ จัดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเสียใหม่หรืออ่านหนังสือที่อยากอ่านเป็นต้นค่ะ ที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นแค่เรียกน้ำย่อยเบาๆค่ะ ยังมีอีกหลายบทความในเล่มนะคะ ที่รอให้เราไปพิสูจน์แล้วก็ลงมือทำกันอยู่ค่ะ เล่มนี้นะคะ แม้จะดูหนาบึกบึนค่ะ แต่เราจะอ่านได้อย่างรวดเร็ว เพราะทุกหัวข้อเนี่ยมันจะกระตุ้นความกระหายหิวความเปลี่ยนแปลงและความสำเร็จให้กับตัวเองอย่างล้นเหลือค่ะ เล่มนี้นะคะจะทำให้เราหลุดออกจากวังวนของความทุกข์ทรมาน และได้เรียนรู้ความหมายของการเติบโตค่ะ เล่มนี้ก็เลยเป็นหนังสือสำหรับเราทุกคนนะคะ ที่ต้องการใช้ชีวิตเดียวที่มีอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุดคุ้มค่ามากที่สุด แล้วก็มีความสุขบนความสำเร็จของเราอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ และนี่ก็คืออ่านเข้าเส้นวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ